วันนี้วันที่12กรกฎาคม2568เป็นวันที่73ข้าพเจ้าในสมรรภูมิรอนคันพอถวายเสียงสดสาย,ยายพระสูตรพระปร,ะริศลมนต์ต่างๆถัายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารย์บูชาแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็จิตธรรัฒพระเจ้าของตรมัน่นมีสติรละลึกได้มีสมาธิจดจอในอัปรพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเธอ หนึ่งบทกล่าวพระรัตนตรัยอรหังสมาสมุทโธภการวาธธรรพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสว่างพระโตภระกวาตาตารรมโมธรรมลังสานิสุปฏิปนโนปคะกวาตาสาวกสังโฆสังฆานิมานิสองบทบูชาพระพิริพินาชอรหังสมาสมุโทโธสุจิลังปนิเนปุตโตปุเนหิตระมาโนทานิปารมีหิต จติสติยวาชิวังอ่างพุทธังทำมังสังฆังสรนังคโตปูเจมิรัตนัตยังทำมังเจรามิสตินาสามบทสวดจุ่นนุมเทวดาสมันตาจักวาลิสวดเทราคันจันตุเทวดาสัตตมังมุนีราชสานุนันปุสษกมุขตังสเกกามีจรุเปกิริศิขระเตเตจันตริเกวิมาณเนทีเปรธเทจักาเมตารุกนาคานเขหวัตุมิเขเตปุมาเจยันตุเทวชะรัตลาภิสัก เมยักขันทัปนาคาทิทันตาสันติเกยังมุนิวราวัจนะสัตว์เวเมสุนันโตธรรมสวนาการวยยัมพันตาธรรมสวนาการวยยัมพันตาธรรมสวนาการวยยัมพันตาสี่บทสวดปุพปะคะขณะมกาศนโมตัสสปะคะวะโตระโตสมาสมุทรัสสานโมตัสสปะคะวะโตระโตสมาสมุทรัสสานโมตัสสปะคะวะโตระโตสมาสมุทรัสสานห้าบทสวดไตรสานะขมานาปะท๊ะ Putang sa nang kacami, tamang sa nang kacami, sangkang sa nang kacami. Tuti yampi putang sa nang kacami, tuti yampi tamang sa nang kacami, tuti yampi sangkang sa nang kacami. Tati yampi putang sa nang kacami, tati yampi tamang sa nang kacami, tati yampi sangkang nang kacami. Hok buswa saca kata. Nanti mesra nang anjang putu mesra nang warang ite nasa tuwat jenasa so นัดมีเสนานังอัรยังทำมเมีเสนานางวรังเอเตนัสสัตว์เจนะโสติเมหงุสสะพัดานัดมีเสนานังอัรยังสังโคุมีเสนานางวรังเอเตนัสสัตว์เจนะโสติเมหงุสสะพัดาเจ็ดบทสวดติรัตนะปนามะคาถาพุทธังนัมเมรัตนะพุทธาสิระจิตังธรรมังนัมเมรัตนะพุทธาวิสุทธิสารังสังฆังนัมเมรัตนะพุทธาสสิระทิติเอตังนัมเมจิตละตนะละตนะปญาวังสัมมา สมอสิริธรรมอุวิเศษสผูตังอัญโยยายยุตาคุณะโยคุณาโยขวะสัพปวัตตังอสุนิตยมหิติตเดวะตัตยถาติทันเตเอกังวินาตติติเลสะมะสะมะสัมภเวนะโอเกกถาจิตจิเลนจปาตุอุตังกัมพีระยานวิสยังอติตุทาสตังวิจุหิปันธิ ชาเนหิวิชนยลูปังลักเหเกหิจิกะทันจุปราพณียังเกสันจิสุทธุวิจิตังคุณาคายะตายานามเยาวชนะตายะสุวิสุตัมปสมุปปัสตังมานสิสุทธาปัสสาระทานังปุญญาติกานะมัสสะมุตตมะปุณณภูมังรุขาปมุตะนะมุขาสารนังกตานังปูชาละเหสุปะรังอภิปูชนายังนิพานะสจิกิยายุปนิสยะ ยัตถังสัมมากิเลสสัมมาโสธนะสิทธิยาจะสาธุหีอัตตักุสะเดหุปเสวณียังปาเนหิจาปิสลนังขมณียเมวตัสมาหิตังติระตังสระนังกตัมหะตัดติณทิวังคณะเนสุนามัสมานาปูเจมาจปาปิสสะตังสุปสานะจิตตาตถานุปาริจริยาสัทธารตาจับปุญเยนาตถาสุขเตนะสุขีพเวมุเตเชนะ ัสสะจัดสตาปิสุวัตถิหงตุโยเจตะธรรมวินยมหิประมาณพูโตโลกุตลาพิสมยโยนิยโตสุโพจางตัสโสปนิสญาจยาญาอยมปิหงตุวัตุตเยปริจิตโตสุปัสสธกาโรแปดนมการสิทธิขตาในปณิปนอบสมเด็จพระมาสมรณเจ้ากรมพรยาวชิ พระอริยันตโรโรจจะกุมมามงคลปะกะโตสังวะวุฒะสวะโหมะมะนะสะปะเสมสัพพะนิโมจยะนโตปาเปสิเกมัจจาตังนิรังพุทธังมะรันตังสิสาสานามิโลกัสสานังจาวินายะกัญจตันเตยสะเดยะสิติวุฒะสัพันตราชะวิลาสะเมนตุธัมโมจะโยวิยะตัสสะสัตโตรสะเยสิโรปะสะวิสุติมะคังยานิโกธรรมะดาลัสสะทาเต <laughs> <laughs> สันติกาโรสุตินโนธรรมังวรันตังศิลปสารนามิโมหะปารังอุปสรนทะทังตันเตชสะเตชษะสิรษฐโอตุสัพันตรายาจวินาสเมนตุสัตตมัสเสนาสุขตานุโยโกโดกาสัปปะปุปะกิเลสเจตัสันโตสยังสันตินิโยชะโกจะสวาสาธธรรมังวิตังตโรติสังฆังวรันตังศิลาสารนาม,ามิพุทธานุพุทธังสมณสีระธีนตรีเชสะเตชษะสิรษฐโอตุสัพันตรายาจวินาสเมนตุ กาวบทสวดนโมการอัตตะคาถานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหียสินุนโมอุตมะธรรมะสัสมวะจจตเสวะเตนิทานนโมมหาสังขัสสะปิวิสุทธสีละิติโนนโมโอมาตายารัตสารัตนัตยัสสะทุกังนโมโอมกาติตัสสะตัสสะวาตุตยัสสปิณโมกาลัพบาเวนะวิคันชันตูปัตตวานโมกาลานุภาเวนะสุวัติหตุสะพานโมกาลัสเตเจนะวิจิมีหงมิเตชุมา สิบบสุะสมัยสุดเมสุตเอกังสมัยยพรว่าสักเกสูวิหารติอภิรัตุสมิมาวันนมาตาพิกุสังเกนะสัต์ิมจมัดเตหิพีกุสตเหิตสเปหวะอารันเตหตและิจโรปดาดูหิตเทวตาเยบุเยแสชนิปฏิตาหงติพระันตังทัสนายาพีกุสังคัญจะอัตโคจะรุนัสุธาวาสกาิการนังเทวนางเอตตะหสิอย่งโขพรวา สัจเกสูวิหารติกะเประวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิโกสังเนะสัตติงปัจมัตเตหิพิโกสเตหิสเปหวะออรหันเตหิทัสสิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสศนายาพิขุสังคันจากยันโนนะมายามปิเยนะภควาเตนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควาโตสันติเกปัจเจกาถาปัสยามาติอัตโข ตาเทวตาเสดระปินามภารวาปุริโสสมัญจิตังวาพังปสาริยะปสาริตังวาพังสัมมิจัยยะเอวเมวะสุทาวาเสจูเตวิสวัรณทาริตาภควัตโตปุระโตปาตุละหังสุวัตโกตาเทวตาภควัตตังอภิวาเทตวะอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควัตโตสันติเกมังกาถังอภาสิมหาสมโย ปะวะนาะสมิงเทวกายาสมาคตากระทัาหายมังธรรมะสมัยยงังทักษิตายาวะปราชิตัดสำคัญติอตัตโภอปราเทวตาพระครวตตันติกเกอมังคาถังอภาสิตตตระพิกขวสมาทาังสุจิตตังอัตโนชุนกรมการสุสารธิวเนตานิฆาเหตวะอินสีานิรักขันติปันธิตาติอตัตโภอปราเทวตาพระครวตตันติกเกอมังคาถังอภาสิเจตวะ kīrāṁ setapa parīkāṁ itakīrāṁ ōkacamāṁ mēcātē cālāntē sūtā vimārā cakūp mātā sūtāntā sūsū nākātē ādhakaupārā te vatā mākāvato saṅdhikē īmāṅkātāṁ āpā sīyēkē je pūtāṅsa nāngatā se nātē kamisāntē āpāyapūmiṅ pāhāyāmanu saṅdhē hāng te wakāyāṁ parīpūre saṅdhē อัปวาภิกข u อมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโรกตาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตาตตังรัสนายพิกุสังคันจะเยปิเตภิกขเวอเฮสุงอธิธมรมตานังอรันโตุสมมาสัมพุทธาเตสัมปิปควันตานังเอตบรมายวะเทวตาสันนิปติตาอเฮสุงเสยดาปิไม่หังเอตระหิเยปิเตภิกขเวปวิสันติอตา อาณาคตามัจานังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปควันตานังเอตะปรมายวะเทวตาสันนิปริตาปวิสันติเสยราปิไมหังเอตระหิอาติขิสามิภิกขเวเทวกายังเทวกายานังนามานิเตกิติสามิภิกขเวเทวกายังนามานิเตสิสามิภิกขเวเทวกายังนามานิเตตังสุนาทัสสาทุกังมนัสสิกโรธาปัสสิตา อาสิสามีต <sympath icking> ิเอวัมพันเตติโกเตพิกูพระกบัตโตปัจจโสสุปะฆวะเอตัตถวจัสสิโรกรรมนุสกัสสามียถาภูมาทระสิตาเยสิตาคิริคัพระดังปะเหตัตตาสมาัยตาปุถุสีหาวสันลินาโรมหังสาปิสัมปุโนโอตาตมรสาสุทาวิปัสสันนัมนาวิลาปิโนปัจจสเตยตตะวะเนกาปิละวัตเว วเนกาปิลวัตเวตตวามันตยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชาณนาถภิกโวเตจัตตาปมะกะลุงสุตดาวพุทธัสาสนังเตสัมปาตุระหูงยานังอมนุษยานัตสานังอเปเกสตะมัตถคุงสหัสังอาตสัตติงสตังเอกสาสนังอมนุสานามัตสุงอเปเกนันตมัตถคุงลิสาสภาพุทธองุตจัสะภาปิญญาวาวระวัตวานะจักคุมา ตัโตอมันเตยิทธาสาวกเกศาธานีรัตเตเทวกายาภิกันตาเิวิชานาตภิกขวะเยวุหังกิดยิสามิคิราหิอรุปุปสุสัตตสาสสาวยาภาปูมาคาปิละวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสาศิโนมัทมนาภิกขมงภิกขุนัสมิติวนังจัดสหัสสาเหมวัตายาขานานาตะวันิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนาวันโตยสาศิโนมัทมนาภิกขมงภิกขุนัสมิติวนังสัตยคิดาติสหัสสายาขานานาตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสัสิโนมธมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสลาสสหัสสาจักคานานาธรรมิโนโยติมันโตยุติมันโตวันนวันโตยัสสัสิโนมธมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสาวิตาปัญจจัตตายาคานานาธรรมิโนโยติมันโตยุติมันโตวันนวันโตยัสสัสิโนมธมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังคุมพิโลราชไคโกเวปุรสานิเวสังปิญโยนังสตตสหัชัง ยักขานังไปยุรปาสติกุมิโลราชไค่โกชกาคสมิคงวันังอุริมันจติสังราชาตตะรัตโตภาษาสติการบานังอธิปติมหาราชายาศาสิโสกตาปิตาสภาโวยนัณมะมหาพลาอิทิมันโตชติมันโตวันะวันโตยาศาสิโนมธรรมนาวิกมุมิกูนันสมาตมวนังทักขินันจติสังละทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตัภาษาสติกุมบันธานังอธิปติมหาราชา ยาสิโสปุตตาปิตาสภาวะโินันามหาปราทมันโตชุติมันโตวนลวันโตยาสัจิโนมัมนาอภิกรรมุงภิกุนังสมิติวันังปฏิมันจัติสังราชาวิรูปโกวะสาสตินาคณาอธิปฏิมหาราชายาสัจิโสพุธะปิตาสภาวะินนมหาปราท่มันโตชุติมันโตวนวันโตยาสัจิโนมัมนาอภิกรรมุงภิกุนังสมิติวันังวัตรลานจัติสังราชาวิตาสติ อยากขานังปฏิปติมหาราชายาสสโสภุตาปิตาสภาวะยินท่านามามหาปราชยจิมนโตชุติมันโตวันนาบุญโตยาสเสนโนมนามนาภิกขมุงภิกุนางสมิตินังปุริมาทิสังจตตาลโดธกคินีนวิรุณาโกปัจฉิเมนวิรูปโกกุเวโรตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันตัลมนาทางสุวัณเนกาเปตวัตเวไดสังมายาวิโนราสาคุวันจานิกาสารามายาภุเตนทุเิเตนทุภิกขุ จะวิภูโตสหัจันโนกามนาเสโตจักกินนุมันทุนิี่มันทุจับปนาโตอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตรีจิตเสนจะกขันทโปนารโลราชชนโนสโพอาภูปัญจะสีโขเจวติมพัทลูสุริยสุริยวัชสายเตยันเจจลาชาโนคันธภาสาราชุพีโมทะนมานาอภิกามุงปิกุนันสมิติวณังอาตากูนาปสานาคาเวสาราสาตักกา กัมภัสรตตาราอาภูปัญญคาสัญญาทิพยามุนารตตาลธาจะอาภูนาคายาสัสสชโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคสัมมิตรกนังเยนาคราเชเยนาคราเชสหัสาหันติทิปาทิชาปักคิวิสุทธจักภูเวหายาสาธวานามัชปัตตาจิตตาสุปันนติเตสนามังอาภยันตานาคราชานามาสิ สุปานาตัตโเขมมกาสิปุตโตสันหาหิวจาหิวปะหยัหาตานตา,านาสาาาุปนัสลานะมังสุปุตังชิตดาวชิระหตเทนะสมุทังอสุราสตาพัตรโรวสวัสเตติมันโตยาสาัสสิโนกา,าลกัญชามหาภิสมาอสุราทานาเวขสา,าเวปจิตติสุจิตติจปบปาราโทนมุจีสหสัสตันจัปริปุตตานังสเพวโรจนามกาสันในหิตวาปิลิงเสน,นังราหูพัตมุปาขมงสมโยธานิปัฏฐนเตภิกขูนังสมิติงวนัง อโปจเทวาปทวีจเตโชวาโยธาคามงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยาสาสาสหเมตตากรุณากายิกาอภูเทวาสาสินโนทัศเตทัสตากายาสภินานาตวันิโนอิติมันโตชิติมันโตวันาวันโตยสสจินโนมุทามนาอภิกมุภิกุนังสมิติงวันังเวนทูจเทวาสารีจอาสมาจตุเวยามาจันทสูปนิสาเทวาจันทามาคูปราขิตาสุยาสูปนิสาเทวาสุยามาคูปรกขิตา ອະຄະຕານິປຸຣະຄິດວາໂຄມັນຕະອວະລາຫະກາວະສຸນັງະວະສະໂຊສາໂກພາຂະບຸຣິນະໂຕທະເສເຕຣະສະທາຄະຍາສະເນາຕະວະນິໂນອິທິມັນຕຸຕັນຕນັນຕຍສານທາມນາິຄມຸນສມິຕນັງທາູສາພູເທວະສາມະຄສິາິທະກາຈລຊາຈະອຸມາໂປະຕິພາສນວດນາສະທັມາຈາຕູານະກສຸໄາຈລາ อาคูวัสวานเนสินโอทัศเตทัศตากายาสัพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยัสสานิโนมมธทมนาริกรรมุงิกุนันสมิติวนังสัมมนามหาสัมมนามนุสามนุสุตมะคิทาปุโรชิกาคูอาคูมโนปุโรชิกาทัคูหาเรยเทวาเจจโรหิตวาสินโนปราคาห์มห์ปราคาอคูเทวายัสสาิโนทัสเตทัศตากายาสัพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโต วันนวัน,ตวาานโตยัสสัชิโนมัธมานาภิกขมุงภิกขุนาสมิติงวนงังสุกากรมหาอารุณาโูเบคะานาสาัสาสหโอทาตไคาหาปมหามโมขาโูเทวาวิจัขนาสาธาสาธามตาหาลักชามิสกาเจยัสสัชิโนธนายังอาคาปจุนโนยดิสาปิวัสติตาเสตทัสตาปยาสาเปนารันตวานิโนโอเอิจิมโตจุติมันโต,ว,นตว,วันนวัน,ตวาานโตยัสสัชิโนมัธามานาภิกขมุงภิกขุนาสมิติงวนัง เขมมียาตุสตายามากัฏฐกาเจยะสัจสโนสัมมิตกาละมัตเศธจตินามาจารสวานิมานะนัลติโนอาคูอาทาคูปะรนิมิตาทัสเสตทัศรากายาสเปนาตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัจสโนมุธมนาภิกขโมภิกุนังสัมปิทิโมนังสัทเิเตเทวานิกายาสเปนานาตะวันิโน นามวายนาอาคันจงเยจันเยสาธิสาสหปุธัชาติมักขิร่างโอคตินนามนาสวังทักเขมโอกตารังนาคังจันทังวาสิตาสิตังสุพัมมัปรมัตโตจ่ปุตตาอิธิมัตโตสหะสันนังกุมารโลติโสจัสโสปาคสัมมิติวังสหะสัพมโรุกันังมหาพมาปิติติอุปปันโนชุติมัโตปิสมากายโยยัสสิโสยัสสิโสทัสเสถาอิสราอคูปเจกวะสวัตติโน ตสันจะมัจตอาคาหาติโตปริวาริโตเตจะสเพพิกันเตสินเทเทเวสพัมมเกมารเสนาอภิกามีปัญสานหสามัิยังเอถาคัาถาพันธธาราเคนาพันธมตวโวสมนตาปริวาเรธามามุจินทาโกยินังอิิตถามหาเสโนกนหเนอเปสยิปินาตมหจจสรกตวานรวงยาปาวุสโกเมโธนโ ธนจันโตสวิจุโกตถาโสปจุภาวัติสังกุฏโธอาศัยังวเสตันจัสสังอภิญญาววัิกิตวานจักปูมาตโตอามันตยิสัทาสาวเกสานเนลเตมานเสนาภิกันตาเตวิชานาถพิกโกเตจอาตับปมกะลุงสุตตวาพุทธศาสาสนังวีตาดาเคหิปะกะมุงในสังโนมปีญชยุงสัพเพวิชิตสังฆามพยาติตายยสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตเนสุตตาตี Thank <sharp inhale> you.